สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนะ สุภูสุคนเนาะครับเนาะ อ่ะมื้อนี้เฮากับมา หน้างานสกลนครนะครับ มามุงหลังคาโกดังครับผม พอดีเอ็ดโค้งไว้ทีมงานทางสกลเอ็ดโค้งไว้แล้วก็ก็เลยขาดคนมุง ก็เลย ได้มาซอยทางนี้ก่อนนะครับเพราะว่าแผ่นมันยาวนะครับ แผ่นยาวสิบเจ็ดเมตรนะครับ ต้องใช้คนเร่งขึ้นนะครับ เพิ่งเริ่มได้ สองแผ่นนะครับ ทั้งหมดก็ กว้าง สิบเจ็ดเมตรนะครับยาวยี่สิบสี่เมตร งานทาง มุกดาหาร หยุดครับมานี่หยุดไว้ก่อน เอาแม่โป้ง ต้อง โยนเสือกลงมาข้างนอกพี่ โยนลงมาข้างนอกพี่เสือกอ่ะโยนมาไว้เลย อ่ะเดี๋ยวจังเจ้าหน่อยเดี๋ยวจะพากันไปเบิ่งทางหลังคานะครับผม ตอนนี้เราอยู่บนหลังคา สูงใกล้แต่บ่สูงมาได้ครับหกเมตร ครับโครงการที่ผมเฮ็ด ทั้งหมดครับโครงสร้าง โครงสร้างทั้งหมดนะครับทีมงานทางสกลเฮ็ด หายอยู่นะครับประมาณห้าสิบสี่หลัง พอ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 เออ มันน่ะก็มือหมุนเอา โอเคครับผม ลุยต่อครับผม นะครับ ผ่านไปสองชั่วโมงครับ
น่าจะแล้วประมาณ บ่ายสามครับ เสาร์นี้เพื่อสิได้มุ่งก็สิบโมงครับ โกดังเก็บของนะครับผม สู้ๆครับผมลุยต่อครับ นะครับ โตโกดังจะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ด้านหลังนะครับผม โตอาคารนี้ก็จะเป็นโตโกดังนี้ก็จะเป็นขนาด สิบห้าคูณยี่สิบสองนะครับผม ก็ใช้คนบ่หลายนะครับเก็บซ้ำนี่ ใช้สามคน สี่คนครับ แต่เมื่อนี้คือเอาทีมงานมาจาก มุกดาหารมาซอยครับเพราะมันเอาแผ่นขึ้นยากกับแผ่นมันยาว เอามามุงซอยครับผม ตอนนี้ก็มุงไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะครับตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแผ่นสุดท้าย ตกแต่งอีกนิดหน่อยนะครับ ยิงเรียบร้อย ใช้เวลา ประมาณ สามชั่วโมงครับ แต่ใช้เวลาเดินทางสี่ชั่วโมง เดินทางหลายกว่าครับ แนวนะโครงการ โครงการนะครับ ทั้งหมดน่าจะห้าสิบสี่หลังครับ ทำเองล้วนๆ เอาสำหรับ อี พี นี้ก็ คือสิมีซ้ำนี้เนาะครับเนาะ ก็ ต่อไปก็จะได้ เดินทาง กลับ มุกดาหารครับผม เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับผม แล้ว อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ